ได้จักโตแล้ว ยังไม่ได้เธอ <laughs> อ๋อคนนั้นเริ่มเก็บแล้วคนนั้น เน่าแทนเลยบ้าเฮง ได้ซ้ำตัวแล้วทุกคน <laughs> ปลาม่อมเนาะ ก็ได้ไล่เติบทุกคน เขาปีงอยู่เนาะปลาม่อม นี่ เป็นดังไฟเตรียมสิปีงเนาะ
หมดน้อย
ปีงแล้วได้ซ่องปีงทุกคน
ใส่เกลือ
นี่ทุกคนเพิ่นสิพาไปหาป่าเนาะ พาไปดำปลาเนาะเดี๋ยว เฮาสิตามเพิ่นไป ไปเบิ่ง
หมดแล้วมีปัญหาแล้ว
ไปดำปลาอยู่ห้วยนะทุกคนเนาะ ไก่บ่ห้วยที่ว่าเขาค้ามมาหันบ่ แม่นบ่ อุ้ยงอน้ำเน่าคักน้ำเย็นคัก <laughs>
ขนาดตัวเองจะบกยังง้อเนี่ย
ไปดำปลา มาแต่ละเทือกก็ได้บ่
ไปนะ
เออ
ได้ต้องขึ้น
กลางเว้นในบ่แน่ใจเนาะ
มั่นใจแล้ว
ส่วนใหญ่ดำเมื่อคืน อ๋อ
ได้อยู่ พอกินอยู่
เออเออเออ อ่าภาพนะบ่เอาเหล้าอ่ะ ซื้อเหล้ามาจากปอก
เราไปเกาะที่พลามมันที่ต้องแบบ
บอกเขาแม่ครับเอามาแล้วไปบ้านเขาก็ไปจ่ายอยู่เงินเขาอยู่พุ่นเนี่ย ห้องบอกเขาแม่
บอกไปเอาเหล้านะ
เออ
นี่ฮะ
แกเน่าก็ <laughs> อาจจะลงไปลุมๆพุ่นเนาะหรือว่าย่างขึ้นไปทางตามทางคุณวะ
บ่
ลงลุมนี้ ให้ทุกคนเราลงมาฮอดห้วยแล้วเนาะ อู้งอต่างเด้ คือสินาว สั่นกอกกอกกอกกันนี่ข้างกระไตนี่ เป็นป่า ให้ป่าใหญ่คืออยู่บ้านเราก็บ่ใหญ่แล้วทุกคนก็เป็นป่าพันธุ์ ป่ามอมป่าคิงเนาะป่าจาด ไปนะโอ้ย ทีมหนึ่งเขาจะลงมาลุมทีละ ลง
มาเชื่อเนี่ย
โอ้โอ
เด้จุ่มเชื่อแต่เรื่องพวกนี้ ตาม
เออ อายุ เตรียมข้ามน้ำทุกคน
อ่าเอ็มไม่ทาเรือเชื่อแค่ตัว
ได้อยู่บ่เลิกหรอก โอ้ อุ้ยเย็น อุ้ย อึบ เฮ้ย เอ้ย ฮ่าเย็น ตัวทีลงมือเช้านี่ก็จะอยู่เฮิงหันทุกคนขึ้นไปสนามหันแล้วก็ลงมาหาป่าอยู่นี่เนาะ อ๋อฝนฝนเล่มเนาะ นี่นี่คือเป็นการฝนเล่ม ให้มันเล่มเล่ม เพื่อว่าจะไปยิงป่าให้มัน อยู่ปั๊บปั๊บนะ นี่ก็เฮ็ดเอาทุกคนเนาะ เวลาลงน้ำไปยิงเลยตัวนี้ ลงทางใดลงลุมพุ่นวะหรือว่าเอาแต่ให้เพื่อนนี้ไปเลย ลงลุมพุ่นเนาะ เออไปขับไปเบิ่งเขาจะซ้อนอยู่ลุมพุ่นทะทุกคน แม้ว่า จูบอเทคลงมานะทุกคนเนาะแล้ว ลืนเคยเขาเจ้าแล้วแล้วเมื่ออาทิตย์มาหาแล้วนี่เนาะทีนี้เขาเจ้าก็เลยว่าส่วนมา อ่าห้าปลาแล้วก็มากินข้าวปลาทำกันเนาะ อึบ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้หรือบ่ได้นะทุกคนเนาะแต่ว่าเขาจะพามา <laughs> อาจจะได้บ่ได้น้อยก็ได้หลายแหละทุกคนเนาะ เขาเจ้าก็จะร่วมใจกันมาเนาะอยู่สนามเขาเจ้าก็พากันมาหมดเลยเนาะ เฉพาะผู้ที่ว่า ดำปูดำปลาเนาะ ดำเลยแม่ <laughs> หนาวนะทุกคน นั่นได้แล้วทุกคน เห็นได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ ทำอยู่ ก็จะใส่เล่มใส่หน้ากากดำเนาะ จะบ่ห้ากินแบบ สดแบบย่างบ่ให้บ่อนุญาตให้เฮ็ดนะทุกคน ไปเบิ่งผู้หญิงซ้อนบ่หนึ่งเนาะพูดผู้หญิงซ้อนอยู่ลุม อากาศเย็นสบายเลย ม่านบ่ ได้จักโตแล้ว ยังไม่ได้เหรอ เนาะคนนั้นเริ่มเก็บแล้วคนนั้น ซ้อนน้ำไล่นะทุกคนแบบ งัดไอ้นับก้อนหินใส่ซิได้เนาะ <coughs> บ่มีอย่างใด ซ้อนไปเรื่อยๆนะ อู้น้ำเย็นจัง
สั้นมาก
มา
ได้
ตัวอย่างตัวปิ้งวะ ปิ้งบ่มีตี อ๋อแมงกะเตอ ทางนี้ก็ห้องกระเตอบ่ ห้องแมงกะเตอบ่ ทางนี้เอิ้นแมงยังอันนั้นน่ะ แมงยัง
เองเขาก็
<laughs> ทางบาเทคไปแต่ละเทือนจะเป็น ห้องแมงกะเตอทุกคนแต่ว่าคนเผ่าเดียวกันเนาะแต่ว่าห้องบ่คือกันเนาะ เออห้าไงอันนั้นก้อนหินน่ะ ถ้ามีก็ถือครับบ่มีแล้วก็ถือว่าบดทึกเลย โอ้ยมันกระไตนี่หมดแล้วแม่อันนั้นไงอยู่หรอ ของกันน่ะ กระเตอ เก็บเทือละโตซองโตไปเนาะ ทางผู้หญิงจะซ้อนเนาะทุกคนของผู้ชายโอ้ ดำอยู่เทิงคุณเนาะ เอาคนละฟังแม่ผู้หญิงมาฟังนี่ซะว่า <laughs>
นี่ยังไงน้ำมันนี่น่ะ น้ำท่วมมันไปมีเลย
เออแล้วเขาก็ขึ้นไปพ้น
ง่วงวันนั้นล่ะ
แล้วเขาก็ขึ้นไปพ้น
เออง่วงตรง คุณตามใจพวกคนนี้ ง่วง
เออ ไปหาไปเบิ่งผู้ชาย ต่อทุกคนนะ ไปดำคักเลยทุกคน เน่าแทนเลยบ่เฮง นะ ได้ซ้ำตัวแล้วทุกคน <laughs> ปลาม่อมเนาะ เอ๊ เขาจะจอบอยู่นี่ สองสามตัวครับ ถึงเวลาดังไฟ ปิ้งปลาให้ทุกคน อ๋อมันได้งูตัวหนึ่ง <laughs>
บ่มีเกลือบ่มีนี่สะละ
น่านะสุภาพ
นี่
นี่ หลังจากดำ ก็ได้ไล่เติบทุกคน พอปิ้งอยู่เนาะปลามอม นี่ คนดังไฟเตรียมสิปิ้งเนาะ
บ่น้อย ตัวซ้ำ คนนั้น คนมันให้มันจะพูดคนนั้น มึงเริ่มมันยานตีนนะมันยานตีน
หนาวเนาะ
เดี๋ยวไปมุด ชักลุก แม่
กองขั้ว กองขั้วเก่า ชูดำก็ยังดำอยู่ทุกคนมาแต่ลุมเลย จะปิ้งปลากินนะ นาวเอ นาวเอ นาวดก ดกนาว นาวไล่
ครับบ่ หนาว บ่หนาว อย่าคึดความหนาวสิได้กินข่อย หนาวหลายข่อยก็บ่อาบ มันออกมาเมื่อกี้ฮะตื่นจังเลย ว้าวดีมาก ตอนนี้แม่พี่เดินเถอะ
ปิ้งแล้วได้ซ่องปิ้งทุกคน
ใส่เกลือ เป็นคลิปซับ
ปิ้งปลากินอยู่แคมป์ห้วยเลยได้มาเนี่ยนะ ผู้ดำดำตอเนาะ ผู้ขึ้นขึ้นมาปิ้งปลาเนาะ ไฟกับกองบักใหญ่ๆนึง ได้ซ่องปิง โอ้
โอ้ยเต็มแล้วนี่
ปิงไหม <coughs>
ไม่
โอ้กองไฟก็ลุกดีครั้ง งานก้อนหินเริ่มแตกแล้ว อย่าลงอีก เพิ่นได้งูน้อยตัวหนึ่งทุกคน ควางงู ปิงเนาะ
อ๋อ คิดหน้าไปกินขนาด
บีงู เริ่มปิ้งมาเนี่ย <coughs>
ใช่นะก้าค่ะ ลองดู
สีดำวะ ลองมองดู ปิ้งแล้วทุกคนจังหน่อยก็สุกเนาะไฟแห้งแนวนี้ กินข้าวจำแจวปิ้งปลาอ๋อกินอยู่ธรรมชาตินี่โคตรคักเลยแหละทุกคน ใส่เล่มยิงเนาะทุกคน เปลี่ยนกันลง เปลี่ยนกันลงดำ วิวคักเลยวิวนี่ กินอยู่แคมป์ห้วยเนาะ